มาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม ปะ มาเอาคิงคองกัน
โอ้ยอย่าออกไปข้างนอก
แต่ตะกี้ครับเผลอกดปิดเครื่อง
ตู้เย็น
เลย ผมต้องเอาอันนี้เดี๋ยวผมจะมาตัดใน CapCut นะครับ ท่านผู้ชม ผมมาตัดในเดี๋ยวผมจะมาตัดใน CapCut นะ อือฟาดตีมัน
อะไรเมื่อกี้มึงไม่ได้ดูพูดติดเครื่อง
อุ้ย ทำตีต้นไม้พวกเราป่าต้นไม้ครับ ไม่ใช่ป่าต้นไม้ป่าลูกมะพร้าวสุดยอด
แมวบอลติดเครื่องมันมา
ป่าธรรมดาครับอุ้ยวันนี้ตัวยิงปืนด้วยครับ ช่างร้ายกาจมาก นี่
น้องน้องน้อง
ป่าลูกมะพร้าวเขาสุดยอดปลามันปลามันตัวยิงปืนเนี่ย
ข้างปูตรงนั้น
เรียกไป อีก เฮ้ย นี่
แมวอยู่นอน
ปลาลูกมะพร้าวเขาสุดยอด ปลาใส่มัน ปลาปลาลูกมะพร้าวปลาลูกมะพร้าวสุดยอดเออเออเออ
โมงนาทีมันก็
เย้ผมได้คิงคองแล้ว สามดาวมั้งเยี่ยมสามดาว
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมไหนอ่ะได้ได้บันทึกไว้เปล่า
ไปต่อ
ขอดูหน่อยว่าเล่นเป็นยังไง
แบบครับ
ดูด้วย
ไปกันเลย ไอ้คิงคองมาแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวปูลองนี่ดู
เริ่มหนึ่งยี่สิบลดสองร้อยสี่สิบ
ปูเห็นยัง
เอา
นี่
แฮมเบอร์เกอร์เอา
นอนค้างขึ้นไหม
ไม่เป็นไร ไปถุงคืออะไรอ่ะ
หนูหัว
ไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> หนูหัวพอดีเลย ทักมานี่ปั๊บ
ถุงจะมีอะไรอยู่ข้างใน อ่ะฮะโอเค
โอ้ได้นอนห้องแอร์วาสนาได้นอนห้องแอร์แล้ววันนี้
ไป เอา เอาดีกว่าครับเสียตังค์ ขวาลูกมะพร้าวเฮ้ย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 
เออดูไว้ดูไว้ดูไว้
โอ้เกือบเกือบ มีของมาอีกตัว
หนูจะกินอะไร
อยากออกข้างนอกนะ
กินหมูเหรอ
อือฮึเอาลูกมะพร้าวยอดต่อ
นอกร้อน ไม่เอาหนู
นี่มีคนมาอีกตัว
ติดตังหัวป่ะ
เอาไป เอาลูกมะพร้าวสุดยอดต่อ กดดีนะเขาอะกดดี
กินมา
โอเค
อืม
โอ้ยได้เนื้อด้วย เย้ชนะอย่างไรได้ครับ อุ้ยสามดาวเร็วมาก
นี่นี่
ฟึบ โอ้ ให้ skill มาครับ อ๋อ ไปปลาใช่ไหม อ้าว เออ งั้นผมถ้าอย่าด่าผมนะครับว่าอีกอันนั้นนะอีกอันหนึ่งครับมันยังไม่ถึงห้านาทีเลยเพราะว่าถ้าผมเขียนเป็นหนึ่ง อี พี เพราะว่าคืออันนั้นนะครับคือผมเผลอกดปิดข้ามมาเลยให้
นอนเบาๆผมโบนอน
ให้ปิดได้เลยนะครับ ท่านผู้ชม แบบนะครับนะ
เสียงนอนเนาะ
go
ไม่เสียงดังหัว
อุ้ย มันมีหมอ เกลียดหมอมาก
หาทางออก
นั่นแหละครับอย่างที่ถึงกำลังนั่นคือหมอมันฮิวอ่ะเกลียดมาก
ลูก นอน
ว้าวสุดยอด ของมา แกมทำลายป่าพวกเรา ลูกมะพร้าวสุดยอดผมอยากรู้ลิงเอาลูกเอามาลิงมันเอาลูกมะพร้าวมากี่ล้านลูกเนี่ยครับอยากรู้มากผมอยากรู้คือมันเอาจนแบบสูญพันธุ์ไปเลยหรือไงลูกมะพร้าวเนี่ย มันเอาจนสูญพันธุ์ไปเลยหรือไงครับผมงงมาก อุ้ยลูกมะพร้าวเอื้อม เฮ้ยมันคิว มันโกงมันโกงมาก ก่อน โอ้โห มันคงมาตรงนี้แหละ โอ้ยสู้ยากมากครับ ปลาลูกมะพร้าว ปลาลูกมะพร้าว ปลามันช่วยกันปลาลูกมะพร้าวเร็ว ตายนะ หมอ ผมคือต้องเรียกลูกเขา ปลาลูกมะพร้าวก็สุดยอด ปลามันลูกมะพร้าวสุดยอดผมลงมาเลยดีกว่า แล้วเว้ย อย่าโอ้ ยอมปลาปลามันรถที่พังไปเลย ไป อืมผมอยากได้แฮมเบอร์เกอร์เอาตรงนี้กัน ใบไม้อีกแล้วโห คือเขาจะให้แต่ใบไม้ผมไงใน อี พี นี้ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เขาน่าค่อยมาตามล่าเอา สัตว์อื่นกันนะครับไป บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ